Lover Set เป็นเมนูที่ขายดีมากๆนะครับ ใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ทักมานะครับ มีขายที่อารุอิซูชิไฮโซซูชินะครับ ดู ซื้อ 1 อย่างแถม 4 อย่างนะครับ ราคา 350 บาทนะครับ เน็ตแล้ว 374 บาท บวก VAT 7%นะครับ ซื้อ 1 อย่างแถม 3 อย่างได้ 4 อย่าง ขายดีมากๆ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่สามารถสั่งซื้อได้อารุอิซูชิไฮโซซูชินะครับ ขายดีจริงๆ นี่แหละครับทำไมถึงขายดีนะครับ สั่งเมนูเดียวได้ 4 เมนู ยำสาหร่าย 100 กรัมนะครับ ทาโกยากิอีก 6 ลูกนะครับ เกี๊ยวซ่าอีก 6 นะครับท่านผู้ชม การันตีได้เลยว่าเมนูนี้ใครเห็นคลิปนี้อยู่โทรสั่งได้เลยนะครับ ทั้ง 2 สาขานะครับ